สวัสดีครับ FC อู่รุ่งรวินท์ครับผม มื้อนี้จัดเตรียมสาลี่พ่วงรถไถนะครับ ขนาดความยาว 3 เมตรนะครับ ไปส่งอำเภอไชยวานนะครับ เป็นคันที่ 3 ของหมู่บ้านนะครับคันนี้มีแต่สีเขียวนะครับทางพุ่นใส่จอห์นเดียร์ เป็นหลักเลยว่าซั่น อันนี้ฝากเบอร์โทรร้านนะครับ เบอร์โทรอูนะครับ 0960120878 นะครับ ตัวนี้ชิ้นงานมาตรฐานนะครับใช้เหล็กแข็งแรงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ท่านใดมีก็สั่งจองมาได้ครับ การเชื่อม นะครับ การดามด้วยเหล็กหนานะครับ ตัวนี้เป็นเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ตัวนี้ เพลาสวยครับ กระทะ ป้ายแดงยางสวยครับคันนี้ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยงามนะครับ สภาพใส่ได้โดนครับ กระทะขอบ15นะครับ กระทะป้ายแดงนะครับ หายางง่ายครับ15มาเบิ้งรูปทรงภายนอกครับ ตัวนี้ความสูงอยู่1 เมตรนะครับ ราวบนถอดได้ครับผม เปิดได้3ด้านนะครับ น้ำหนักบรรทุก อยู่ประมาณ3 ตันพอดีงามนะครับ ตัวนี้ครับ ไม่อยากให้ใส่หลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพลากระบะนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไฟท้ายพร้อมนะครับ ท่านใดต้องการไฟท้ายก็ สั่ง เขาได้นะครับ ตอนนี้มีค่าใช้จ่าย เพิ่มขึ้นมาอีกครับผมเป็นไฟท้ายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งไว้แล้วก็รอแน่นะครับ ไปตามคิวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเล็งให้ทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ฝากท่านใดที่ยัง บ่ทันได้มีสาลี่นะครับ หรือมีแล้ว มีพี่มีน้องอยากได้นะครับ แนะนำเข้ามาอู่เฮาได้นะครับเนาะ เฮาก็สิ เฮ็ดให้เต็มความสามารถนะครับ สิบ่ได้เฮ็ดแบบลวกๆนะครับเฮ็ดงานต้องแบบใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ